ก็สวีดัสสวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเชียง สี่สองศูนย์ เอ็ม อีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้ก็จะมา รีวิวน็อตนะครับผมตัวใหม่นะครับผม เดี๋ยวก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็มาดูกันเลย อันนี้คือน็อตเก่าที่ติดรถผมนะครับ ดูครับ ดูสภาพเย็นไหมครับผม อย่างเย็น ตรงนี้ไอเย็นที่สีทะลอกตลอกยังไม่ซีเรียสนะครับ อันนี้มันก็เป็นน่าจะเป็นเหล็กนะครับ จากน้ำหนัก หรือเป็นอลูมิเนียมไม่ทราบนะ แต่ดูแล้วน่าจะเหล็ก แต่ดูเกลียวนะครับผม เพื่อนดูเกลียวให้ดีๆ <laughs> เป็นไง สุดปะเกลียวข้างในอะ ล้มหมดแล้วนะครับ ก็คือถ้าไอ้นี่กว่านี้นะครับ ก็ จะทำให้น็อตมันคานะครับ ไม่สามารถขันออกได้เลยนะครับผม เนี่ย แล้วก็ถ้าใช้ไปนานๆก็มีโอกาสที่จะแตกได้นะครับ แต่ดูแล้วน่าจะเป็นพวกอลูนะครับ เพราะว่า เกลียวมันไปง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็น็อตที่ผมซื้อมาใหม่นะครับผม ตัวนี้เลย R Max Guard นะครับ อ่า Racing Component Nut ไม่รู้ว่าเป็นของ Japan หรือเปล่านะครับ แต่เป็น ภาษาญี่ปุ่นอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็ราคามันก็ไม่แพงนะครับ แค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ผมว่าดูซื้อใน Shopee มานะครับผม แต่ผมว่าน่าจะเป็นของแท้นะฮะ เพราะว่า ยี่ห้อมันไม่ค่อยดังนะครับ น่าจะไม่มีคนก๊อป ว่าไปเปิดดูในเว็บไซต์มันก็มีของญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับผม นี่ ก็ตัวนี้เลยนะ อ่าแม็กการ์ด ก็จะเป็นเบอร์สิบเจ็ดนะครับผมก็จะมีบล็อกขันมาให้ด้วย แล้วก็บล็อกนิรภัยนะครับ แล้วก็ตัวหัวจะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ ก็จะมีตัวขันให้มาให้นะครับ สามารถปรับลงไปได้นะ แล้วแต่ว่าชอบว่าจะลึกจะตื้นในตัวแดงๆเนี่ย อืม มันก็ไม่ไม่หนักมากนะครับ แล้วก็มีลายตรงนี้ด้วย แต่ไม่รู้ว่าสีมันจะลอกป่ะนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ ขอ แค่มันแข็งแรงก็พอนะครับ เออ ลืมบอกไปมัน มันจะมีบาร์นะครับ เดี๋ยวดูตัวนี้นะ เนี่ย มันจะมีบาร์ตัวนี้ เหมือนเหมือนเป็นลูกปืนนะครับ กลมๆเนี่ย อ่า หมุนได้ คล้ายๆลูกปืนโชกอะไรเงี้ยครับ กัน ตัวนี้มันก็จะทำหน้าที่เหมือนกัน มันไอตัวน็อตอ่ะ มันไป ชนล้อแม็กเป็นรอยนะครับ มีระยะ ให้ห้อยตัวได้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นน็อต นิรภัยนะครับ ก็เบอร์ใครเบอร์มันนะครับผม นี่ แต่นี้มันก็มีแบบงาน แม่ตื่นแล้วเนี่ย
เหนื่อย ไอ้ของให้พ่อหน่อย
เมื่อกี้มันยังจะขายไม่ออกเลย
ไม่ขายแค่พอตึงพอติดอย่าไปใส่มันแน่นปุ๊บมันจะตึงปุ๊บพอหยุดเลยให้มันแน่นพออยู่พอแล้วไม่ให้มันสะบัด แค่นั้นแหละ เราไม่เอาแบบแน่นเป๊ะแบบตัวอื่น แค่นั้นดี
<laughs> นี่นะครับก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นตัว ไข่อันนี้นะฮะ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ใกล้จะ หนึ่งพัน ซับแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม สวัสดีครับ